อีกส่วนหนึ่งของห้องที่น่าสนใจนะครับ ก็คือว่าจะเป็น bibliothèque นะครับ หรือว่าในภาษาไทยก็คือห้องสมุดนั่นเองนะครับ นี่เป็นส่วนสำคัญของพระราชวังนะครับ ก็จะมีหนังสือต่างๆ แหล่งความรู้ต่างๆ ไว้ให้ศึกษานะครับ ก็ในห้องก็สวยงามมาก แล้วก็มีหนังสืออยู่มากมายนะครับ มีรูปปั้นที่สำคัญนะครับ รูปภาพของพระเจ้าหลุยส์นะครับ ที่เราสังเกตได้นะครับ จะมีดอกนะครับ ดอกที่เป็นสัญลักษณ์ของลูกเสือที่บ้านเรานะครับ จะเป็นดอกไม้ที่เป็นสัญลักษณ์ของเอ่อกษัตริย์ฝรั่งเศสนะครับ ราชวงศ์ฝรั่งเศสนะครับ ที่จะเห็นได้ตามผ้าคลุมนะครับ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้นะครับ สิ่งที่สำคัญก็คือจะเป็นเครื่องเรือนจากที่เมืองจีนนะครับ ซึ่งเป็นของสิ่งที่หายากเป็นของกำนัลในสมัยนั้นนะครับ